เกิดมาไม่ได้มีประโยชน์กับระบบนิเวศไทยระบบนิเวศโลกเลยไม่รู้มันเกิดมาทำไมขยะสังคม พูดเรื่องคนตายอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน มันเกิดมาได้ยังไงวะ เกิดมาได้ยังไง แล้วพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน โกฐกระดูกน้องชมพู่ซื้อมาในราคา 2,700 บาทค่ะ น้องพูดตามตรงนี้เลย จะนานแค่ไหนก็จำได้ซื้อมาในราคา 1,200 บาท ตำรวจที่เขาเมตตาน่ะเขาเอาเงินส่วนตัวเขาช่วยมา 1,000 บาทหรือ 1,500 นี่แหละค่ะ เขาช่วยแม่สามาตอนนั้นน่ะพี่ ตอนนั้นแม่สายังไม่มีตังค์ไม่มีอะไรหรอกชีวิตวุ่นวายมากๆตอนที่น้องชมพู่ตายใหม่ๆแล้วก็ต้องจัดงานศพต้อง เก็บกระดูกอะไรกันนั่นนะคะยังไม่มีตังค์ยังไม่มีอะไรมีแต่คนด่าตอนนั้นน่ะพอเผาศพแล้วเริ่มมีแต่คนด่า นะเรื่องบริจาคอะไรแบบนั้นแหละค่ะนะ ตำรวจก็เลยช่วยมาเพราะตำรวจเขารู้ว่าเขาสืบอะไรอะไรได้บ้างมันเป็นยังไง เงินส่วนตัวของตำรวจ ชั้นประทวนใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่าตำรวจน้อยอ่ะ เขาช่วยเรา มีอยู่คนนึงอ่ะ ใช่ค่ะมีเงินแม่สาเองแล้วก็เงินตำรวจชั้นผู้น้อยคนนึงที่เขารู้ว่าเราจะไปซื้อเขาก็เลยควักเงินส่วนตัวเขาในเป๋ากางเกงตอนนั้นเลย นะ ไม่มีเงินบักไหลแม้แต่สตางค์แดงเดียว ถ้ามึงอยากได้กูจะให้ มันเกินไป เลวมาก
ทุกคนแปลกใจไหมทำไมผมไม่ทำอะไรให้กันนักกันหนาทำไมอีเสียสูตรทำไมต้องมาด่าผมทุกวันทุกวันด่าแล้วเถิดเทิงอะไรก็ไม่รู้
แม่โดนอะไรอะไรมาเยอะนะถ้าวันนี้มันจะเป็นประเด็นก็ให้มันเป็นไปเลย ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยผ่านอะไรกันมาจริงไหม นะ มันไม่ได้หันไม่ได้ว่ามันไปจี้จุดอ่อนแม่หรอกแม่ก็เห็นมันพูดหลายครั้งแล้ว แต่มันก็ควรจะเจ็บถึงมันไม่เจ็บ คนที่อุปการะดูแลมันก็ควรจะต้องเจ็บว่า ถ้ายังไม่หยุดนะ อยากเข้ามาก็อยากลองก็ลองนะอยากได้โกรธจริงๆก็ลองดูถ้ามึงไม่กลัวกูบ้างก็ให้มันรู้ไป นะ ถ้ากูพูดอย่างนี้แล้วแม่มึงไม่เจ็บแม่มึงไม่เตือนมึงบ้างอะนะ อยากรู้ก็จะได้รู้ กูว่านะแม่มึงควรจะเตือนมึงบ้างนะว่าอันไหนควรไม่ควร คนกับคนตีกันยังพอว่ามึงนี่ตียังกับตีกระทั่งผี มันเกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วเลวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น ถ้าเป็นคนดีไม่ได้มึงก็ไปเกิดเป็นหมาเถอะว่ะกูว่าสงสารหมาเหมือนกันนะไม่รู้จะให้มึงเกิดเป็นอะไรมึงถึงจะสมกับมึงนะ มันเกินไปค่ะพี่ธีรพงศ์ จะเข้าทางจะเป็นประเด็นอะไรใครเชิญเลยนะคะไม่สนใจนะ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วค่ะมันจะเป็นประเด็นสัก5 วันหรือว่าจะสัก3 เดือนเพราะว่าประเด็นอันนี้ก็ช่างหัวมันค่ะ นะ เลวเหลือเกิน ที่ไปบวชไม่ใช่อะไรไม่อยากเรียนหนังสือกับคุณครูค่ะไม่ใช่ว่า อยากบวชหรือว่ารักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรนะคะ นะ เรียนกับคุณครูทำการบ้านไม่ได้กลัวครูตีขอไปอยู่ที่วัด มีหวัดดีค่ะ จะตายอยู่แล้วแก่จะตายอยู่แล้วยังให้แม่ซักผ้าให้อยู่ มันเกินไปแล้วมึงนะมึงรู้จักคำว่าเลือดเนื้อไหมรู้จักคำว่าสายเลือดไหมรู้จักคำว่าบุญคุณไหมมึงไม่เคยรู้จักเลย นะ ไม่เคยรู้จักอะไรที่มันเป็นความผูกพันหรือความรักมึงไม่รู้จักความรักมึงไม่รู้จักความผูกพันมึงไม่รู้จักเคารพมึงไม่รู้จักอะไรเลยที่คนทั่วไปเขา รู้กันไม่รู้จักมารยาทไม่รู้จักอะไรเลย รู้ความหน่อยก็ไปนั่งเป็นพระให้คนกราบมึงก็เลยเป็นอย่างนี้ไงจริงๆแล้วมึงต่างจากมนุษย์โลกคนอื่นมากๆเลยนะ มึงแทบไม่เหมือนมนุษย์เลย สันดานมึงน่ะนะ โตมาหน่อยไปนั่งไปพระเป็นพระเป็นเณรให้คนกราบแล้วมึงก็คิดว่ามึงเป็นพระเจ้าเหรอมึงคิดว่ามึงเหนือคนอื่นไอ้บ้ามึงดูบ้านดูเมืองดูคนอื่นเขาบ้างนั่งหลงตัวเองอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน คนแบบมึงอ่ะคนอายุเท่ามึงมึงดูเพื่อนๆมึงสิมึงดูคนอายุเท่ามึงนะ ว่าเขาอยู่กันยังไงเขาทำกันยังไงเขาทำงานยังไงเขาอยู่ในอกพ่อแม่ไหมคนอายุเท่ามึงอะนะ คนอายุเท่ากันคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันมึงไปหามาสัก10 คนก็ได้แล้วมึงเทียบว่ามึงอะ แตกต่างจากกลุ่มคนพวกนี้ยังไงอายุเท่ากันนะ คนอายุเท่ามึงเนี่ยมึงไปลองไปหยิบมาสิสัก4-5 คน10 คนสิแล้วมึงก็คิดว่ามึงไม่เหมือนพวกเขายังไง อย่างมึงนี่นะ กูว่า เรียนแค่ไหนการศึกษาก็ไม่ช่วยมึงหรอก สันดานมึงมันไม่ดี น้องไม่เคยเจอพี่คิดที่เกิดมาต้องมาเจอคนที่มาพูดทวงโกรธกระดูกลูกเราโอ้โห ซื้อสักบาทหนึ่งไหมไม่มี ช่วยจ่ายสักบาทหนึ่งไหมไม่มีเลย เออจริงช่างว่านะสงสารควายด้วยนะถ้าเป็นควายจริงๆก็สงสารควายนะ ถ้าจะว่าเฮ่เฮ่มันก็ไม่เคยทำอะไรผิดนะ ไม่รู้จะเปรียบเทียบมันเป็นไส้เดือนกิ้งกือหรืออะไรมันไม่มีค่าอะไรเลยไอเนี่ย เกิดมาไม่ได้มีประโยชน์กับระบบนิเวศไทยระบบนิเวศโลกเลยไม่รู้มันเกิดมาทำไมขยะสังคม พูดเรื่องคนตายอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน เกิดมาได้ยังไงวะ เกิดมาได้ยังไง แล้วพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน โกรธกระดูกน้องชมพู่ซื้อมาในราคา 2,700 บาทค่ะ น้องพูดตามตรงนี้เลย จะนานแค่ไหนก็จำได้ซื้อมาในราคา 1,200 บาท ตำรวจที่เขาเมตตาน่ะเขาเอาเงินส่วนตัวเขาช่วยมา 1,000 บาทหรือ 1,500 นี่แหละค่ะ เขาช่วยแม่สามาตอนนั้นน่ะพี่ ตอนนั้นแม่สายังไม่มีตังค์ไม่มีอะไรหรอกชีวิตวุ่นวายมากๆตอนที่น้องชมพู่ตายใหม่ๆแล้วก็ต้องจัดงานศพต้อง เก็บกระดูกอะไรกันนั่นนะคะยังไม่มีตังค์ยังไม่มีอะไรมีแต่คนด่าตอนนั้นน่ะพอเผาศพแล้วเริ่มมีแต่คนด่า นะเรื่องบริจาคอะไรแบบนั้นแหละค่ะนะ ตำรวจก็เลยช่วยมาเพราะตำรวจเขารู้ว่าเขาสืบอะไรอะไรได้บ้างมันเป็นยังไง เงินส่วนตัวของตำรวจ ชั้นประทวนใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่าตำรวจน้อยอ่ะ เขาช่วยเรา มีอยู่คนนึงอ่ะ ใช่ค่ะมีเงินแม่สาเองแล้วก็เงินตำรวจชั้นผู้น้อยคนนึงที่เขารู้ว่าเราจะไปซื้อเขาก็เลยควักเงินส่วนตัวเขาในเป๋ากางเกงตอนนั้นเลย นะ ไม่มีเงินบักไหลแม้แต่สตางค์แดงเดียว ถ้ามึงอยากได้กูจะให้ มันเกินไป เลวมาก นะไม่ต้องบอกนะว่าเข้ากับพ่อกับแม่ไม่ได้นะ หลานเข้าบ้านนี่ได้นะหลานโน้นเข้าบ้านนี้ได้หลานนี่เข้าบ้านนี้ได้กูไม่ให้ลูกกูไปหรอก นะลูกก็เข้าไปเฉียดบ้านมึงเข้าใกล้กล้องเมื่อไหร่มึงเป็นอันเอามาวิพากษ์วิจารณ์โทรก็ไม่ได้เว้ยบันทึกเสียงออกมาประจานบันทึกเสียงออกมา หาคลิปทำคลิปหาอยู่หากินเลยมึงนะไอ้จนตอกไอ้หมากระจอก ไม่มีปัญญาทำมาหากิน จะเข้าไปใกล้ทำไม ทำไมจะต้องเข้าไปใกล้กูถามหน่อย พวกมึงมีความดีความงามอะไร ฮะ รู้ไหมว่าตัวเองเลว ใช่นะ สิงอยู่ได้นะ ดูสิผู้หญิงเขาออกไปก่อร่างสร้างตัวเขาไปสร้างฐานะ เขาไปทำมาหากินนะ แต่ละคนออกไปทำงาน ออกไปทำมาหากินนี่ตัวเองไม่มีปัญญาออกไปทำมาหากินหาเลี้ยงชีพตัวเอง บอกว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ โอ้โห มึงเลี้ยงยังไงวะ วัวมึงยังให้พ่อเลี้ยงเลย แล้วเวลาขายก็เป็นของมึงอะไรอะไรก็เป็นของมึงหมด บ้า